ติดตาม RAMA Channel สถานีสุขภาพแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe จะได้ไม่พลาดสาระดีๆจาก RAMA Channel ครบพร้อมทุกข้อมูลทางการแพทย์
เราจะมาพูดถึงยาเลิกบุหรี่กันค่ะ
ขอแบ่งง่ายๆออกเป็นสองประเภทค่ะ ประเภทแรกเนี่ยค่ะก็คือตัวนิโคตินเลย ก็คือนิโคตินที่ได้จากบุหรี่นี่แหละค่ะ เราเอามาใช้เป็นสารที่เป็นยาช่วยเลิกบุหรี่ ส่วนประเภทที่สองเนี่ยค่ะคือกลุ่มของสารเคมีหรือว่ายาที่ออกฤทธิ์เกี่ยวกับสารสื่อประสาทในสมอง เพื่อทำให้ร่างกายหรือว่าหลอกร่างกายเสมือนว่าฉันยังได้รับนิโคตินจากการสูบบุหรี่อยู่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งสารทั้งสองประเภทนี้ค่ะมีวัตถุประสงค์จริงๆในการบรรเทาอาการถอนนิโคตินหรือว่าอาการถอนบุหืรี่เพื่อไม่ให้คนที่ตั้งใจจะเลิกบุหรี่อะค่ะเขาเจอภาวะถอนบุหรี่แล้วเขาท้อแท้
อ ม อืม
แต่โดยหลักการคือยาค่ะไม่ได้ช่วยให้คุณหยุดความอยากความอยากเนี่ยต้องใช้พลังใจค่ะขออนุญาตแบ่งออกเป็นสองประเภทง่ายๆล้อไปกับสารละกันค่ะประเภทแรกเนี่ยก็คือยาที่ใช้ชื่อว่า nicotine replacement therapy ก็คือเป็นตัวนิโคตินทดแทนนิโคตินที่ได้จากบุหรี่เลย
อื
ในขณะที่ประเภทที่สองจะเป็นตัวยาที่เรียกว่าไม่ใช่กลุ่มนิโคตินทดแทนอ่าก็จะเป็นกลุ่มพวกยาที่มีกลไกการออกฤทธิ์ต่างๆอย่างที่ได้กล่าวไปก่อนหน้านะคะ
ม ค่ะ
ซึ่งปัจจุบันน่ะในประเทศไทยเองยาที่มีการใช้แล้วก็งานวิจัยรองรับมากมายเนี่ยค่ะก็จะมีอยู่สามตัวอ่าก็จะเป็น nicotine replacement therapy ในแง่ของรูปแบบหมากฝรั่งหรือรูปแบบแผ่นแปะไม่แน่ใจอาจจะเคยได้ยินกันบ้างนะคะหรือยารับประทานที่ชื่อบูโพพิออนหรือวาเลนิคลีนโดยหลักการคลินิกเลิกบุหรี่อะค่ะจะเน้นไปที่การให้คำปรึกษาให้คำแนะนำเลือกวิธีการการเลิกบุหรี่ที่เหมาะสมให้กับผู้ป่วยแต่ละรายมากกว่าแต่มันย่อมแน่นอนว่ามันครอบคลุมไปถึงการสั่งจ่ายยาด้วยนะคะแต่ว่าในคนไข้บางรายที่ไม่สะดวกรับยาจากคลินิกเลิกบุหรี่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเวลาค่าใช้จ่ายก็ไม่มีปัญหาค่ะทางคลินิกเลิกบุหรี่ยังไงก็ยินดีที่จะให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการใช้ยากับผู้ป่วยอยู่ดีเพราะเราอยากให้คนไข้มีความรู้ความเข้าใจมีความพร้อมในการกลับไปใช้ยาด้วยตัวเอง
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วนอกจากนี้ค่ะคลินิกเลิกบุหรี่เองก็เต็มใจค่ะที่จะให้บริการในการเติมกำลังใจในการต่อสู้กับการเลิกบุหรี่ของผู้ป่วยทุกคนอยู่แล้วค่ะ